เปิดไมค์นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ยินเสียงชัดเจนค่ะเชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
กราบสวัสดี ท่านครูทุกท่านและ นักศึกษาทุกหลักสูตร ผมชื่อสุรชัย สร้อยสวัสดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี ข้าราชการบำนาญทหาร ตอนนี้ก็อยู่บ้าน ออกมาจากทหารก็ ไปเรียน หลายหลักสูตรทั้งหลักสูตรแพทย์แผนไทยแล้วก็หลักสูตรเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะว่าออกจากราชการก็สุขภาพไม่ดีก็ปวดศีรษะ ปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังปวดข้อปวดกระดูกทำงานด้านหนังสือ แต่นี้มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ไปเดินตลาดเอ่อ ตลาดแบบตลาด ตลาดทั่วไปที่เขามีของขายเยอะๆในจังหวัดราชบุรี เสร็จแล้วก็มีลุงท่านหนึ่งท่าน ท่านทำยาขาย ยาไทยก็เดินเข้าไปก็บอกว่าเออ ทำยังไงยาไทยเนี่ยท่านก็บอกว่าเอออยากรู้เหรออยากเรียนเหรอ เพราะว่าเบื่อเบื่อกินยาปัจจุบันเพราะว่ากินแต่ยาแก้ปวด นะครับไป ไปกินยาแก้ปวดแล้วก็ปวดหัวไป เอ็ม อาร์ ไอ ไปเอ็กซเรย์อะไรก็หมดตังค์ไป ก็ หาสาเหตุไม่เจอ แต่นี้จิตลึกๆเราก็มาหวนคิดถึงคือ ศีลข้อที่หนึ่งเราเราพ่องมาเยอะในสมัยเด็กๆชอบเอ่อหาปลามาทำอาหาร ทุบหัวปลามั่งปลาช่อนปลาดุกสารพัด เอ่อยิงนกตกปลาทำแหเองอะไรพวกเนี้ย ผลกรรมอันเนี้ยมันน่าจะมามาถึงผมนะครับก็เลย ต้องมากินยาจะกินมันเท่าไหร่มันก็ไม่หายรักษามันก็ไม่หาย ก็ต้องไปพึ่งเอ่อศาสตร์ทางเลือก ก็ไปไปจนไปเรียน เอ่อไปกราบพระ เอ่อพระพุทธรูปที่จังหวัดกาญจนบุรีบอกว่าผมเกษียณมาแล้วเนี่ย ถ้ามีบุญขอให้ได้อาชีพที่เอ่อ มีเกียรติช่วยเหลือคน นะ ท่านก็ ส่งผมไปเรียนนวดก่อนเลยวิชาแรก <laughs> นะ ขับรถไปเรียนผมอยู่จังหวัดกาญจนบุรีก็ บ้านเดิมอยู่ราชบุรี ก็ไปกลับไปกลับอยู่สามเดือนไปเรียนอยู่ที่วัดช่องลมราชบุรี ไปเรียนหลักสูตรนวดนวดแผนไทยสี่ร้อยยี่สิบชั่วโมงไปกลับไปกลับ ก็ขับรถไปกลับอยู่อย่างเงี้ย จนเอ่อมันนึกกับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเรา เรามามามาเรียนอย่างเงี้ยไปนั่งเลคเชอร์ข้างหลังก็พิง พิงกองข้าวสารในศาลาที่เขาไว้ศพเขาก็ ขอที่ศาลาแล้วก็เรียนสอนหนังสือกันของ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ภาคเจ็ดราชบุรี พอเรียนเสร็จแล้วก็ไปฝึกงาน ฝึกงานในระหว่างไปฝึกงานนั้นอ่ะ ก็ไปดูหมอพื้นบ้านชื่อหมอสนิท อาสนะนะครับอยู่ไปทางสวนทุ่งน้ำวน เสร็จแล้วรุ่นน้องเขาก็เป็นหุ่นให้นวด เสร็จแล้วหมอพื้นบ้านเขาก็นวดพอนวดขึ้นไปปั๊บเนี่ยประมาณสักสองสามนาทีรุ่นน้องเขาก็ไม่ไหว บอกไม่ไหวแล้วนวดเจ็บมากเลยเพราะว่านวด ศาสตร์อัมพฤกษ์อัมพาตก็ให้ผมไปแทน ผมก็ขึ้นไปเป็นหุ่นให้ท่านนวด ท่านกดจุดที่หน้าแข้งผมสองสามจุดท่านบอกว่าเอ้า ไว้นี่มันมีอาการของอัมพฤกษ์อัมพาตนะเนี่ยดีที่มีบุญได้มาก่อนอืมผมก็ครับครับ เขาก็นวดผม ให้มาอีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นแล้วก็จัดยายาต้มให้ให้รับประทานลดไขมัน แล้วก็ทำกัวซา ในระหว่างที่ทำกัวซาเนี่ยเออทำทั้งตัวเลย ท่านก็ใช้เอ่อตูด ตูดถ้วยน้ำพริกขูดขูดตั้งแต่ศีรษะลงมา ที่หลังที่แขนในช่วงข้างหลังด้านขวาผมอ่ะมันจะมีรอย รอยที่เว้นจากผื่นแดงไปเขาบอกว่าเนี่ยไขมันมันไปอุดตันเส้นเลือดมันไม่ไปเลี้ยงสมองนะ อ่าหมอบอกแล้วเขาก็ดูที่ลิ้น แล้วก็เอา เอาช้อนขูดที่ลิ้นเขาบอกว่าไส้เอ่อลิ้นไก่ผมเอียงไปข้างแล้วนั่นน่ะดีที่มาเจอหมอก่อนไม่งั้นอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เพราะว่าคุณพ่อผมก็เป็นพี่ชายผมก็เป็น นะครับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตผมก็คงจะมีบุญ เอ่อมีบุญที่ได้ไปตรงนั้นเพราะก่อนหน้านี้สักเดือนสองเดือนก็ไปสร้างพระใหญ่ไว้เขาบอกมีบุญ จากตรงนั้นมาผมก็ต่อยอดมาเรียนจนสอบเอาใบประกอบวิชาชีพด้านนวดนวดไทย ผดุงครรภ์และเภสัชแล้วก็รอ รอสอบของ เอ่อเวชกรรมไทยนะครับไอความเครียดตรงเนี้ยพอพอมารู้จักแพทย์วิถีธรรมผมก็เครียดว่า หนึ่งก็ต้องดูหนังสือนะของเวชกรรม นะครับเพื่อนเพื่อนเขาก็บอกว่าเอาเวชกรรมไว้ก่อนได้ไหม ให้เรียนทางเดียวไปก่อนผมก็บอกว่ามันไปด้วยกันได้แล้วก็ชักชวน ชักชวนก็ หลายหลายท่าน ก็นับได้สิบคนบ้าง ก็มีมีอยู่ท่านหนึ่งที่เข้ามาเข้ามาเรียนในค่ายนี้ด้วย ก็เป็นโอกาสดีที่ได้ที่ได้ชักชวน ให้เข้ามากับหมู่มิตรดีท่านก็เข้ามาดูนะครับแล้วจะให้ส่งการบ้าน ท่านก็ถามว่าแล้วการบ้านจะมีอะไรบ้างก็ส่งหัวข้อไป ตอนนี้ใน ในยาเก้าเม็ดอ่ะผมก็พยายามทำนะครับตั้งแต่ดื่มน้ำดื่มน้ำสมุนไพร ก็ เอ่อหน้าตามันก็ร้อนนะ เอ่อปิตะมันขึ้นจนเป็นต้อกระจกหลังจากสอบเภสัชเสร็จก็ หันมาดื่มน้ำน้ำสมุนไพร น้ำในตัวเองมั่งน้ำในตัวเองเนี่ยก็ทั้งกินทั้ง ทั้งกินทั้งหยอด ทั้งเอ่อสูดเข้าจมูกอะไรพวกนี้นะ แล้วก็น้ำนอกตัวทั้งในตัวนอกตัวสมุนไพร ก็ใช้ใช้การโกซาด้วยดูหมอเขียวไปด้วยก็โกซาหัวไปด้วย เอ่อปวดเมื่อยตรงไหนก็โกซาไปด้วยขยับแข้งขยับขานะครับ แต่นี้เมื่อเมื่อสองสาม สองสามวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปไปงานกฐิน ระหว่างไปงานกฐินเนี่ยก็ใช้ ความรู้ด้านแพทย์แผนไทยนี่แหละกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เรียน แล้วก็ ลูกศิษย์ที่สอน หลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทยแผนไทยให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกาญจนบุรีก็ไปออกบูธนวดให้ชาวบ้าน นวดฟรี ใครมีศรัทธาให้เงินค่าครูก็ใส่ ทำวัดหมด เป็นบุญกฐินหมดนะครับก็สามสี่วัดก็แบ่งบุญให้ทุกท่านด้วยครับ แล้วเสร็จแล้วก็เอาเอาศาสตร์โกซาแล้วก็ ความรู้ของท่านอาจารย์หมอเขียว ไปเผยแพร่บอกว่าถ้ามีปัญหาก็เปิด ยูทูบ ดูนะ ในหมอเขียว ดอท เน็ต หมอเขียวทีวีแล้วก็เข้ามาเรียนการแพทย์วิถีธรรมนะถ้ามีโอกาสก็เข้ามาบางท่านก็สนใจบางท่านก็เข้ามาแล้วแต่ว่า อาจจะยังไม่ถึงรอบ ก็มีอันต้อง ล้างเขา <laughs> ไม่เข้ามาจริงจังอย่างผมได้เข้ามารอบนี้ก็รอบที่รอบที่สาม ครับรอบที่สาม ก็ ในยาเม็ดที่ หนึ่งถึงเก้าก็พยายามทำให้ครบนะครับแต่เว้นเว้นอย่างเดียวคือเม็ดที่สามเนี่ย เม็ดที่สามก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงมือทำเพราะว่าขาดอุปกรณ์อยู่ก็รอสั่งซื้ออยู่ นะครับก็ส่งการบ้านเป็นทฤษฎีไปแล้วเมื่อวันที่แปด อันนี้ก็สับสนข้อที่สามกับที่สี่หน่อยก็สลับกันก็ไม่เป็นไรครับ เสร็จแล้ว เรื่องกายบริหารนี่ก็ตามท่านอาจารย์หมูเขียวเพราะว่า ปวดเมื่อยปวดเมื่อยร่างกายก็เล่นโยคะเล่นกายบริหารกดจุดลมปราณ ก็ดีต่อสุขภาพมากจากที่ว่า ขาพับเนี่ยเออ <laughs> ไปโดนเอ่อรุ่นน้องเขาหวังดีเขาก็นวดให้เสร็จแล้วเขาก็ชากแรงไปหน่อยก็เส้นเอ็นก็จะอักเสบ ผมก็ใช้ศาสตร์โยคะเนี่ย จะช่วยจากที่ว่า นั่งพับเพียบไม่ค่อยได้ก็กลับมาเริ่มเป็นดีขึ้นมาก ส่วนด้านอาหารนี่กินจืดสบาย ก็แม่บ้านก็สนับสนุนทุกมื้อเลยตั้งแต่เข้าค่ายกินจืดยืดสบาย ด้วยอาหาร ไม่มีเนื้อสัตว์ เลย หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ แล้วก็ ใช้ธรรมะ นะครับใช้ธรรมะของท่านอาจารย์หมอเขียว เป็นหลัก ที่ว่าเห็นทุกข์ทำไมเห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม ก็ตอนนี้เห็นทุกข์ก็ต้องใช้ธรรมะ แล้วก็ไม่ลดกิเลสก็ ไม่โรคโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ลด แล้วก็ลดความอยากอยากมีอยากเป็นความกลัวทั้งหลาย โดยเฉพาะที่ว่ากลัวจะสอบไม่ได้ อ่าแล้วอยากจะไปเรียนต่อ เขาแม่บ้านไม่ให้ไปเรียนก็ก็ลดก็ลดความอยากว่า <laughs> ลดลดก่อนนะครับเพราะว่าตาก็ต้องรอผ่าตัดก็จะกลัวจะผ่าตัดตาอีก นะครับก็ ร่างกายจะเป็นยังไงก็ช่าง ก่อนไปกฐินแม่บ้านก็บอกว่า กลัวโควิด แล้วก็บอกว่าผมก็บอกว่าเอ้า ตายเป็นตาย ถ้าถึงเวลาตายก็ต้องตายถึงแม้จะไปอยู่มุมโลกไหนถ้า วิบากมาก็หนีไม่พ้นตามที่ท่านหมอเขียวท่านบอกไว้ก็ไป ไปก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเรามีความกล้าแล้วเราป้องกันนะครับป้องกันโดย ใส่แมสตามมาตรการล้างมือสะอาด นะครับ แล้วก็ ภูมิต้านทานเราก็อืมดี นะครับ แล้วบุตรสาวก็เอ่ออยู่ห้องแลบตรวจโควิดโดยเฉพาะ วันละสามสี่ร้อยเอ่อเคสอะไรพวกนี้ตรวจ ในห้องห้องแลบ ก็ไปรับไปส่งก็อยู่กับลูกสาวบอก ถ้าตายก็คงจะตายเป็นนานแล้วแหละตั้งแต่โควิดระบาดนะครับเพราะเราป้องกันดีอาจจะเป็นที่บุญกุศลด้วย นะครับ ก็ขออนุญาต แชร์สำหรับเงินที่ได้จากกฐินก็ บางวัดก็ เกือบสองหมื่นบางวัดก็หมื่นต้นๆ แปดพัน เก้าพัน ก็ถวายเป็นบุญกฐินทั้งหมด เราไม่ได้เก็บไว้เลยก็ได้ทำงานร่วมกับหมู่มิตรดี ครับร่วมกันไป แล้วก็งานการกุศลก็จะพากันไปนะครับ สำหรับความกล้าก็พยายามกล้าข้อที่หนึ่งให้มากคือกล้าให้ให้ดีเกิดนะครับ แล้วก็กล้าคบกับหมู่มิตรดีโดยเฉพาะเข้ามาหาครู นะครูบาอาจารย์ท่านนะครับ แล้วก็ข้อต่อๆไปก็พยายามจะทำไปทีละข้อให้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ กราบสาธุขอบพระคุณครับ
ก็ อนุโมทนาบุญนะคะกับคุณสุรชัยค่ะ คุณสุรชัยก็กล้า ทำสมดุลร้อนเย็นนะคะแล้วก็กล้าช่วยเหลือนะคะพี่น้องกล้าไป นวดการกุศลนะคะ ค่ะได้ฝึกฝนนะคะแบ่งปัน ด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ
สาธุครับ
ท่านต่อไปนะคะ พี่แอลแก้วมั่นศิลป์ค่ะเชิญพี่แอลค่ะ